cái này dưới này cũng ngon lắm

我我我掉进去，掉掉了，掉掉了，肯定没掉进去，掉我面盆里边去也给掉到水里了。你看，你看，我看了，我看了，我看了，水呢？我拿我慢把里去。你怎么弄的呀？啊，这个呢，个呢，这个。 อกตันนี้นะ้ายอแล้แม่แม่รับเอาอันนี้ไปคอมกระตาเถิงไลไปมันไล่พุ่นถ้วยหน่อยเด็กเก็บขึ้นเหมือนรถเอาเอียเสียบมังคปดาน่็นีิตำเจวได้กิใ่นั่นเลยตุ้มเลยเออเอาหัวเดียวก็ได้เต็มเลยเอาหัวเดียว

นีะไปตันขึ้นอยู่เอ้เนเขาซะมันตึแเขาเหนียวเนก็ไม่เขาเหนียวอ่ะขนียวบบนียวอ๋อใจเขาจดจว้าวว้ามันเหนียจไม่ตืนมซิ้งฟักนี่ยเออเขาฟักนี่บล

เราไปกิดอนหักอันนีเยอว่านม่อมาดีหรวซาอูฮเขาเลยไห

Boa yeah. đến cho nó đi <laughs> chi cho chị mà là cho rau xơ và lưu bảo ăn sắp hôm hết hôm để hôm nay hôm sau đến hôm mình anh đi có một bài sản phẩm hôm nay ba mà xúc mà mình mời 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 Hoa đã dùng mặt đi. Hoa đã chơi đi lịch Hoa đã chơi đi trước. Hoa đã chơi đi trước. Hoa đã thấy mặt kim nó nữa. nhỉ, sếp nữa. Qua nữa. khoa sếp khay TĐiều sếp nữa. nó sếp nữa. TĐiều sếp nữa. TĐiều sếp nữa. mua cho nữa. TĐiều sếp nữa. TĐiều sếp nữa. TĐiều sếp nữa. nữa.

там мэн жина па да да ноу пуу лога мара ни фай дэ дэ си на жи ти хаа тэ пэт моо гон та баа аа хоо чэ ганц яс оой пэ ну чэ жин дэлэ дэ шиа та нолош я та тя дэ чо мо нос

เนี่ยเบื่อเมียนคาดมือเช้านี้เลยจะใต้ล้าต้นศารมันเถอว่ากูจะน้ำตาออกเราขือเนาะโอ้ยขอยเาช่วยกูนมันก็ตายนะนุอยเราคือจะเป็นหมอนช่วยมันก็ตายนึ่มาช่วยจังไกตายเว้ต่กเน่ย้ตอ คนเราคนเราเก็บไม่เอาคนเราเดี๋ยวเราไปรวมให้ที่ที่แบบไม่ได้จอู้แล้วตอนนจุดมันเนี่ยไม่ได้แต่จะคนยันแล้ววัีไปตัวคนวันี้แล้วยากสุดมือเราเอามันอะไรเนี่ยกระทั่นดูศาสตร์เดี๋ยวว่าบังให้เจ้าฮอบโยฮอบโยืออะไรต้นศาร์มันยังถอดได้กูรู้ก่อนก่อนมีไม่ใช่ขนาดตาบุญล็อก

ขวานนี่มันขวานนี่มันด้ามมุดยิมหนันนองเนร็จเขื่อาอันเนี้ยเอาไปกินก่อนขวานเอาเดี๋ยวมันยังมีอ๋อย่าเหมือนเดี๋ยวเงขึ้นเรียงเว้ยแล้วก็เตาเว้นชักเก็บ